วันนี้เราจะมาวิ่งตามโปรแกรมของตัวเองนะคะ วิ่ง สาม กิโลเมตร พัก สาม นาที วิ่ง สาม กิโลเมตร พัก สาม นาที และวิ่งต่อ สาม กิโลเมตร จนครบ ก่อนวิ่งเราได้ทำการ warm up โดยใช้คลิปของพี่เบเบ้ และหลังวิ่งเสร็จเราก็จะใช้คลิป cool down ของพี่เบเบ้เช่นกันค่ะ เราก็จะวิ่งวนๆไปจนครบโปรแกรมของเรานะคะ วันนี้เราใช้สถานที่วิ่งเป็นบริเวณภายในบ้านค่ะ เนื่องจากบริเวณภายนอกบ้านมีน้ำขังเพราะฝนตก สาม กิโลเมตรแรกนะคะ เราวิ่งได้ระยะเวลา สิบสี่จุดห้าเจ็ด นาที Average Pace อยู่ที่ สี่จุดห้าหก ค่ะ สาม กิโลเมตรต่อมา เราวิ่งได้ระยะเวลา สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด นาที Average Pace อยู่ที่ ห้าจุดศูนย์หก ค่ะ และ สาม กิโลเมตรสุดท้าย เราวิ่งได้ระยะเวลา สิบหกจุดสามสอง นาที Average Pace อยู่ที่ ห้าจุดสามหนึ่ง ค่ะ ความรู้สึกหลังวิ่งนะคะ สัปดาห์นี้ไม่มีอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อหรือว่ามีอาการตึงกล้ามเนื้อเลยค่ะ เพราะว่าวิ่งมาหลายสัปดาห์แล้ว อาจจะเกิดความเคยชินค่ะ